สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับช่องวันว่าง Channel กับผมบ่าวเก่งครับ สำหรับฝรั่งกิมจูต้นนี้นะครับ อายุก็ประมาณ 4 ปีแล้วเนาะครับผม แล้วก็เบิ่งสภาพดินน้ำเนาะครับ ดินน้ำปลูกแบบให้เทวดาดูแลเลยนะครับ พอดีมีพี่น้องสอบถามเข้ามาว่าผมใส่ปุ๋ยอีหยังนะครับ มันจั่งติดลูกนะครับผม นี่ครับ เบิ่งสภาพ เวลาหน้าฝนนี่น้ำจะแฉะเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ทนแล้งและก็ทนฝนเนาะครับผม สำหรับฝรั่ง อันนี้ผมก็ห่อไว้พอได้กิน ไอ้ที่บ่ห่อกะมันจะมีหนอนมีอิหยังมาเจาะเป็นปกติครับผม นี่เบิ่งลูกนี่ครับพี่น้อง ก็ห่อธรรมดานี่ครับ ถุงก๊อบแก๊บ แต่ว่าถ้าเกิดแดดจัดนะครับ ใผอยากให้ผิวสวยก็ใส่กระดาษห่อก่อนนะครับ ค่อยเอาถุงพลาสติกครอบครับผม มันก็จะได้ผิวสวยนะครับ บ่เป็นรอยไหม้ นี่ผมก็ห่อไว้พอได้กินครับ นี่ลูกนี่ใหญ่เลยครับผม ใหญ่เท่าฝ่ามือนี่แหละ ก็ตามไซส์มาในตลาดนั่นแหละครับผม อันนี้สองลูกครับผม ลองเอาไว้สามลูกแล้วนะครับ ลูกเขาเบียดกัน ลูกเขาเบียดกันบ่งามครับ นี่ครับ สองลูก กะตอนกิ่งขยายพันธุ์เองเรื่อยๆครับผม ซื้อมาแค่ต้นเดียวนะครับ ตอนนี้ก็มีพอได้เก็บผลผลิตสองสามต้นนะครับผม เป็นต้นพันธุ์ เอาไว้ขยายพันธุ์เองเนาะครับ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยผมบ่ได้ใส่หยังเลยนะครับ ปลูกแบบอินทรีย์เลยครับผม ปลูกอินทรีย์นี่แหละ พอเฮากินเฮาก็จะได้เวลาเมื่อยๆนะครับ จากการจากงานนะครับ เมื่อยจากเวียกสวนกะพอได้เก็บกินผลผลิต แบบบ่ต้องล้างกันเลยครับผม เด็ดปั๊บกินปุ๊บโลดครับผม มื้อนี้ก็สิกินเอาในนี่แหละครับไปกิน พอดีแล้วนะครับ ก็มี อันนี้บ่ได้ห่อนะครับผม ห่อบ่ทันกะมีหนอนเจาะหล่นทิ้งครับผม อันที่เฮาห่อกะบ่มีหยังมารบกวนเขาเนาะครับผม พวกแมงวันทองนะครับ บ่ได้ไข่ใส่ มันกะ เฮาก็พอได้กินครับผม วิธีดูแลก็ง่ายๆ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่สารเคมีอิหยังเนาะครับ ปุ๋ยถ้าใส่ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เป็นปุ๋ยงอกงาม แล้วก็เป็นปุ๋ยขี้ไก่แกลบครับผม ขี้ไก่กินผลนะครับ ขี้หมูกินหัว ขี้วัวกินใบ ขี้ไก่กินผล กะขี้ไก่นะครับผม มาโห้ย มาโรยนะครับ ก็บ่ได้หลายครับผม สองสามกำ ใส่หลายก็เดี๋ยวจะเข้มอีกครับผม เดี๋ยวสิติดนิสัย ก็เลยปลูกแบบธรรมชาติครับผม มาตอบคำถามพี่น้องว่าฝรั่งใส่ปุ๋ยหยังเนาะครับ ปกติมันดกกว่านี้นะครับ ตอนที่ผมถ่ายรูปแรกๆ ก็เก็บไปกินไปเรื่อยๆ ครับผม พอได้เก็บกินเรื่อยๆ เพราะบ่ได้ซื้อนะครับ นี่ครับ ร่องรอยสังหารเรียบร้อยครับผม สองลูก ขวัญนี่ก็พอได้กินแล้วก็ขยายพันธุ์เองครับผม เดี๋ยวเบิ่งลูกนี่ครับพี่น้อง งาน้อยๆ นี่ นี่ก็จะเป็นลูกต่อไปนะครับ ที่จะได้ลิ้มรส พอมีหลายๆ มันก็บ่ค่อยอยากหรอกครับผม เราก็ปลูกให้เหลือกินนะครับ เหลือกินเราค่อยคิดหาช่องทางขายเอา เราก็จั่งหาวิธีเฮ็ดให้ลูกสวยลูกงามนะครับ ตามเป็นแบบผลไม้อินทรีย์เนาะครับ ปลูกเองกินเองก่อนนะครับ ให้พอเพียงต่อการบริโภคในครัวเรือนก่อนเนาะครับผม เราค่อยคิดหาช่องทางขาย เหมือนข่าตอนนี้ก็เหลือล้นนะครับ เหลือๆ เลยนะครับ ให้มีทุกอย่างไว้นะครับ ก็จะดี ในฮั้วในสวนเฮาเนาะครับผม อันนี้ก็ต้นบักกูด ต้นพันธุ์เลยอะครับผม ตอนกิ่งขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ครับผม แจกจ่ายพี่น้อง ไผอยากก็มาเก็บกินเอา เหลือขาย เหลือกินก็จั่งแบ่งขายเพิ่นเนาะครับผม เพิ่นสั่งก็ขุดขายพอได้รายได้เสริมในครัวเรือนครับผม พวกข่าตะไคร้ใบบักกูด ส่วนไม้ผลเฮาก็พอได้กินซะก่อนเนาะครับผม ค่อยขยายพันธุ์ไปเรื่อย บ่ต้องซื้อกิ่งพันธุ์แล้วครับ ตอนนี้ก็บ่ได้ซื้อกิ่งพันธุ์ ก็ขยายพันธุ์เองโดยการตอนกิ่งนี่แหละครับ นี่ครับ รากเริ่มมาตุ่มตอนนี้ เดี๋ยวผมว่างผมจะลงคลิปวิธีการตอนกิ่งนะครับ บ่ว่าจะเป็นชะอมหรือว่าฝรั่งกิมจู ฝรั่งทุกชนิดนะครับผม พี่น้องก็สอบถามเข้ามา แต่ว่าก็ติดภารกิจนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวว่างก็จะมาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับผม ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันนำเด้อครับผม คลิปนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ครับ มาสั้นๆ ครับผม มาตอบคำถามเกี่ยวกับปุ๋ยนะครับ พี่น้องสอบถามเข้ามาว่าใส่ปุ๋ยหยัง กะบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังครับผม ปุ๋ยขี้ไก่นี่ละ บ่มีปุ๋ยเคมีเลยครับผม ปลูกแบบธรรมชาติ นี่ครับ รุ่นถัดไป ก็มีอาจารย์หลายคนว่าให้เด็ดปลายยอดออกนะครับ บ่ให้มันยาว ให้สารอาหารไปเลี้ยงลูกของเขานะครับ นี่ เด็ดออก สารอาหารก็จะมาลงลูกผลนี่นะครับ เขาจะบ่ไปเลี้ยงปลายยอดนี่นะครับ ตามเจ้าของสวนเทคนิคสวนฝรั่งเขาบอกมา แต่ว่าลูกนี่ผมบ่ได้เด็ดเลยนะครับผม เขาก็ใหญ่นะครับ ก็เป็นธรรมชาติของเขาครับผม ถ้าอาหารเพียงพอนะครับ อาหารในดินเพียงพอเขาก็เติบโตไปเองของเขานะครับ ถ้าเขาปลูกปริมาณหลาย เขาแย่งอาหารกัน มันก็ต้องจำเป็นต้องใส่ปุ๋ย อันนี้ผมปลูกบ่มีฝรั่งเลยครับ รอบๆ มีต้นไม้กล้วยต้นอื่นนะครับ มันก็เกื้อหนุนกันไปนะครับ เพราะก็กินอาหารคนละอย่าง นี่แหละครับ การปลูกแบบธรรมชาติดูแลก็ดีอย่างหนึ่งครับผม ถ้าปลูกเป็นฮั้วเป็นสวนเป็นไร่จั่งซี้นะครับ ฝรั่งเขากินอาหารคือกันเนาะครับผม มันก็เฮ็ดให้สารอาหารบ่เพียงพอ จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มเติมเข้ามา ก็ประมาณนี้แหละครับ ผมเข้าใจจั่งซี้นะครับ นี่ครับ ปลูกต้นเดียวเดี่ยวๆ ก็พอได้เก็บกิน ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเอาไปกิน ห่อข้าวประดับดินพอดี นี่ครับพี่น้องครับ ฝรั่งอินทรีย์ ลูกใหญ่ๆ เนื้องามๆ นะครับ เดี๋ยวเอาถุงออกให้เบิ่ง ครับ อันนี้บ่ได้ห่อกระดาษ สภาพประมาณนี้ครับ เต็มกำ